ใครที่กำลังจะลาออกหรือว่าเปลี่ยนงาน ฟังก่อน ไม่อยากทิ้งเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจากเจ้าเดิมที่ออมเอาไว้ทำยังไงได้บ้าง โอนย้ายมาที่ RMF for PVD ของบลจ.ทิสโก้ได้นะ โอนสะดวกลงทุนต่อเนื่องไม่เสียสิทธิทางภาษีจ้ะรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ทำความเข้าใจกันก่อนหลายคนฟังมาขนาดนี้ เอ๊ะ ฉันเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ ฉันมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกับเขาด้วยเหรอ หรือว่า pvd เนี่ยมันคืออะไร ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวโออธิบายให้ฟังค่ะ ปกติเนี่ยเวลาเราได้เงินเดือนทุกเดือนมันก็จะมีสลิปใช่ไหมเออหรือเป็น e-slip อย่างเงี้ยลองไปเช็คดูนะคะว่ามันมีช่องหนึ่งที่เขียนว่าเงินที่เขาหักเราออกไปนั้นไปอยู่ในช่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า pvd หรือเปล่า แล้วต่อเดือนเนี่ยหักเท่าไหร่เงินในส่วนนี้นะคะจะเป็นเงินในส่วนที่ออมสะสมเอาไว้ไว้ใช้ตอนแก่ โดยเราออมครึ่งหนึ่งผู้ประกอบการนายจ้างเราก็จะสมทบให้อีกครึ่งหนึ่งออมได้สูงสุดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยนะจ๊ะของเงินเดือน ซึ่งเงินส่วนนี้นอกจากออมสะสมเอาไว้ใช้ตอนแก่แล้วเนี่ยเรายังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีประจำปีได้อีกด้วย แต่มีข้อแม้นะคะว่าห้ามขายก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และต้องถือไว้ไม่น้อยกว่า ห้า ปีค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในเงินก้อนที่ออมไปให้เราตัดไปอัตโนมัติดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ในกรณีที่เราต้องลาออกจากงาน ย้ายที่ทำงาน เกษียณอายุจากการทำงาน หรือเป็นนายจ้างของเราเองที่ยกเลิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันส่งผลให้เราเนี่ยจำเป็นต้องลาออกจากบลจ.ที่ดูแลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเจ้าเดิมของเราเอาไว้ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่โอได้บอกไปข้างต้น เราอุตส่าห์สะสมเอาไว้ตั้งนาน ซึ่งแล้วเราจะจัดการยังไงดี จริงๆมีให้เลือกสองทางนะคะ หนึ่ง โฮไว้อย่าเพิ่งเปลี่ยนบลจ.ที่คุณลงทุนเอาไว้ดั้งเดิม แต่ว่าคุณต้องเข้าไปจัดการดูแลเองนะ เพราะบริษัทคุณเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นตัวกลางในการจัดการให้อีกต่อไปแล้ว เสียค่าธรรมเนียมไปเลยในการคงบัญชีเอาไว้ ห้าร้อย บาทต่อปี พอได้งานใหม่คุณก็ไปขอเช็ค แล้วก็ย้ายไปเข้ากองทุนกับบลจ.ที่ใหม่ค่ะ หรือ สอง ย้ายเงินจากกองทุนเดิมไปลงทุนในกองทุน RMF for PVD ย้ายเงินไปลงทุนต่อเนื่องเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีของเราเอาไว้ให้คงที่ต่อไปต่อค่ะ แล้ว RMF for PVD เนี่ยมันคืออะไร คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพที่รองรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยเราเนี่ยสามารถโอนเงินลงทุนจากที่เดิมมาลงทุนต่อเนื่องได้เลย โดยที่ไม่ทำให้เราเสียสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะว่าเราต้องโอนย้ายภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่เราสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างจากที่เดิม ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายบลจ.มากๆนะคะที่เขามี RMF for PVD อย่างบลจ.ทิสโก้เองก็มีมากมายหลายกองทุนให้เราเข้าไปเลือกสรร มีหลายประเภท มีหลายสินทรัพย์ให้เราเนี่ยเข้าไปเลือกลองดูก่อน ซึ่งข้อดีของ RMF for PVD จากบลจ.ทิสโก้นะคะ หนึ่งเลยก็คือเราสามารถเลือกลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ในสินทรัพย์ที่เราต้องการ มีตั้งแต่ความเสี่ยงสูงก็เน้นลงทุนในหุ้น ความเสี่ยงกลางก็เน้นลงทุนในกองทุนผสม หรือแบบความเสี่ยงต่ำเราก็เน้นมาลงทุนในตราสารหนี้ดีกว่า เน้นความชัวร์เงินต้นค่อนข้างที่จะปลอดภัย ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปี ห้าร้อย บาทค่ะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่อเนื่องไปเลย เพราะต้องลงทุนอย่างน้อย ห้า ปี และการโอนย้ายนี้จะนับต่อจากการลงทุน PVD เดิมที่เคยลงทุนไปเลยไม่ต้องเริ่มใหม่ แต่ต้องลงทุนต่อเนื่องจนถึงอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และไม่สามารถย้ายกลับไป PVD ได้อีกค่ะ ซึ่งข่าวดีอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่คิดจะมาลงทุนกับ RMF for PVD กับบลจ.ทิสโก้ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะตั้งแต่ สาม กรกฎาคมยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ยอดเงินโอนย้ายมา RMF for PVD ทุกๆ ห้าหมื่น บาท รับหน่วยลงทุนกองทุนรวม ที เอส เอฟ เอ ไปเลย หนึ่งร้อย บาทค่ะ ใครสามารถที่จะโอนย้ายเงินลงทุนเข้ามาในกองทุน RMF for PVD กับบลจ.ทิสโก้ได้บ้าง หนึ่ง ผู้ที่ออกจากงาน ย้ายงาน เกษียณอายุงาน นายจ้างเลิกกิจการ หรือว่าเลิกกับกองทุนเดิมไป เราก็ได้รับผลกระทบไปด้วย หรือผู้ที่ไม่ต้องการคงเงินลงทุนเอาไว้ใน PVD แบบเดิม ก็สามารถที่จะย้ายมา RMF for PVD กับบลจ.ทิสโก้ได้ค่ะ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วเริ่มสนใจแล้วสิ ทีนี้ก่อนลงทุนค่ะ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หนึ่งเลยไปเลือกดูกองทุนที่เหมาะสมกับตัวเราเองค่ะ โดยอาจจะคำนึงจากอายุระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ เวลาที่เราจะเข้าไปซื้อกองทุนหรือว่าจะลงทุนเนี่ยทางบลจ.นะคะเขาจะมีให้เราทำแบบประเมินระดับความเสี่ยงอยู่แล้ว ทุกคนต้องทำก่อน เพื่อดูนะคะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหนเป็นเบื้องต้นนะคะ แต่สมมติคุณได้ความเสี่ยงอันดับสาม แต่ว่าคุณอยากจะลองเสี่ยงมากขึ้นไปลงทุนในกองทุนระดับแปด คุณก็สามารถทำได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณจะรู้เบื้องต้นแล้วว่าคุณรับความเสี่ยงได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหน รวมไปถึงระยะเวลานะคะ ก็มีผลนะ คุณต้องการจะออมกี่ปี ออมระยะยาวหรือว่าระยะกลางสุดท้ายเลยก็คือผลตอบแทนที่คุณคาดหวัง เพราะว่าแต่ละกองทุนก็ให้ผลตอบแทนในเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันค่ะ และถัดไปศึกษาข้อมูลของแต่ละกองทุนผ่าน Fund Fact Sheet ค่ะ ก่อนจะซื้อเขาจะมีแจกให้อยู่แล้ว ถ้าซื้อออนไลน์ก็จะมีเขียนไว้เลยว่าหนังสือชี้ชวนหรือว่า Fund Fact Sheet คลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดของแต่ละกองทุนก่อน และข้อสามเลยสำคัญมากๆนะคะ ถ้าจะซื้อ RMF for PVD คุณก็ต้องดูว่ากองทุนนั้นมันเขียนว่า RMF for PVD หรือเปล่าแต่ถ้าใครที่สนใจ RMF for PVD กับบลจ.ทิสโก้ โอบอกเลยนะคะว่าขั้นตอนในการโอนย้ายจาก PVD มา RMF for PVD กับเขาเนี่ยง่ายมากๆทำตามนี้ค่ะ ขั้นแรกไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TISCO My Fund เข้ามาก่อน จากนั้นกดที่เปิดบัญชีกองทุนรวมค่ะ กรอกเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับ โอ ที พี เลือก RMF for PVD จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา แสดงบัตรประชาชน ทำแบบประเมินความเหมาะสมการลงทุน กรอกข้อมูลการโอนย้ายกองทุน ผูกบัญชีธนาคาร ยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ผ่านวิดีโอคอล แล้วก็นำ คิว อาร์ Code ไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกครั้ง จากนั้นก็นำเอกสารในอีเมลของเราไปยื่นให้กับบริษัทนายจ้าง หรือบลจ.ต้นทางเดิมที่เราโอนมา เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว หรือติดต่อที่บลจ.ทิสโก้ สาขาสำนักงาน ทิสโก้ทาวเวอร์สาทรชั้น เก้า ค่ะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ ถ้าทำผ่านทางออนไลน์ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกก็ไปติดต่อที่สำนักงานสาขาที่โอได้แจ้งไว้ก็ได้ และสุดท้ายนี้นะคะ โอต้องพูดเหมือนเดิมว่า ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ที่รับโอนเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กรณีการลงทุนที่ผิดเงื่อนไข ผู้ลงทุนจะมีภาระภาษีเทียบเท่ากับการนำเงินออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก่อนกำหนดเวลา และผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลสำคัญของกองทุนรวมก่อนการลงทุน โดยเฉพาะนโยบายการลงทุน ความเสี่ยง และผลการดำเนินงานของกองทุนค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tisco asset ดอท คอม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆ สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรา ถ้ากำลังจะออกจากงานหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะ